ครับปั๊มดิฟฟูขนาด 2 แรง 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ AC DC ขนาด 2 แรง 2 ระบบ ตอนนี้ใช้ไฟฟ้านะครับฝนจะตกแล้วก็เลยลองไฟฟ้าดู ตอนนี้รอบอยู่ที่ 3,500 รอบนะครับ วัตต์ได้เกินกำลังนะ1,800 วัตต์นะครับ ไฟฟ้า กระแส อันนี้กระแสอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ ตอนนี้น้ำเต็มท่อแต่ตอนนี้บ่อมันมีโคลนนะครับบ่อตอนนี้ บ่อยังเป็นน้ำโคลนอยู่
ขึ้นลงนี่เกิน
ตอนนี้น้ำเต็มท่อนะครับ ท่อ2 นิ้ว อันนี้น้ำเต็มท่อเลยนะครับ อันนี้น้ำเต็มท่อขนาดนี้นะครับ ประมาณ 200 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตอนนี้1ถัง200 ลิตร1นาที จากฉลวยวงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่บ้านน้ำเลนตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 นะครับ